เดี๋ยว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 
โอ้ยลื่นลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบังกล้อง จับเอาจับไปนะพลอย จับจับมันอยู่จับมันอยู่จับให้มันอยู่ ช่วยมันช่วยมันอู้ช่วยช่วยเรากัน
นี่ครับพี่น้อง
ครับโอ้โห
พี่น้องเมืองพี่น้อง
นี่แหละ ของไงครับ
เห็นบ่ครับนี่
เม็ดหักเลยครับ
ไม่นักเลยเห็นบ่ครับพี่น้อง
นั่นน่ะเต้นขยะขยะอยู่นั่นน่ะ
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยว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  ใช่ล่ะ
เห็นอยู่บ่
ไม่หอดโตกบ
นี่ครับพี่
เออเอาจับเอา
มึงก็ดิ่นดีใจมึง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี Nongchan Studio ครับมื้อนี้ อยู่กับบรรยากาศของทุ่งนาประมาณหาโมงแลงหาโมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ กับบรรยากาศสุดฟินครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ใส่เบ็ดครับพี่น้องมีทั้งเบ็ดกบเบ็ดปลาเนาะเดี๋ยวใส่ทั้งสองอย่าง ถ้ามันมีเวลาพอเนาะพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้ นับฝอยครับรับอาสาเป็นพรานเนาะ เป็นนายพรานจะพาไปใส่ครับเพิ่นเป็นเจ้าของสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ กับเปิดไม้ไหมครับพี่น้องข้างหลังผมนี่แหละ ยังบ่ทันเคยใส่อยู่เนาะเบ็ดกบครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเห็นกบมีตัวใหญ่ท่านเดี๋ยวมาลองกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามนะครับ เดี๋ยวติดตามครับผม น้าฝอยสิพาเฮาใส่เบ็ดกบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับวิธีการใส่เบ็ดกบ เฮ็ดล้านอย่างดี นี่นะครับพี่น้องเฮ็ดล้านซะก่อน เฮ็ดล้านนี่เป็นแป้น นี่ครับพี่กระเดือนก็กำลังใส่ งามๆเลย อ่าติดตามครับพี่น้อง เฮาก็ใส่ตามท่าน้ำท่าหยังสิล่ะพี่น้องบ่อนคิดว่าตัวกบเนี่ยโตนเนาะ นี่นะครับ นะครับเฮ็ดเป็นแปลนออก นี่เสียบลงไป ครับ เสียบขี้ไก่เดือนนี่เสียบหัวเนาะนะฝอยเนาะ เออเสียบหัวมันนะครับเด้อ เสียบหัวปล่อยหางลง กบมือนี่เห็นกบโตนอยู่มือนั่น อ่ะเดี๋ยวจะใส่ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแรงเขาจังมาตาม รุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมีโตให้เต้นย่างๆย่างๆบ่ ทีมงาน Nongchan ตอนนี้สองทุ่มแล้วพี่น้อง สองทุ่มตรงแล้วเด้
อิ้วเรื่องการแบตโทรศัพท์เหรอ
เออ เดี๋ยวพาไปยามเบ็ดได้บ้านี่
มันสิมี เฮ้ยน้องภาษาอะไรนะ
นี่พันกล้าป่ะนี่ พร้อมหรือบ่
บ่
ฮะ
บ่
เอา
น้องบ่จับ
บอนพร้อม
มันยังอยู่กับไหนเอบ่
ไปเดี๋ยวไปยามเบ็ดกันบ้านี่
ไหนเอปัญญาเมื่อขี่ถากันเด้อ
โอ้ขาดเลย
เบิ่งพี่น้องเบ็ดโกขาด
เออ โอ้ยังกัดเนาะ ไปไปพยายามหลังต่อไปบ้านี่ โอ้ ไงอู้เดี๋ยวได้การเลยอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
กากาอย่าบังก่อนโอ้ย
อุ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ยลื่นลื่น
พบไงครับพบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบังกล้อง โอ้ยนี่พี่น้องเห็นบ่นี่
นี่พี่น้อง
เอา
เอา
จับเอาจับมาเห็นเอาพลอย
ว้า
จับจับมันอยู่จับมันอยู่จับให้มันอยู่ อึ๊บ
หาแมง
จับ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 
จับ
มึงอย่าดิ้น
คุบคุบ
เหยียบ
นะ
คุบคุบ
เหยียบเหยียบเลย
มึงอย่าดิ้น
คุบเอา
โอ้ย
คุบ คุบเอาคุบเอาเออ
เออ โอ้ยมันดิ้นหาสิแตกมึงบ่
จับดีๆเด้อเอาเข้าถุงก่อนเอาเข้าถุงก่อน
เอาเข่าถุงมาก่อน
เข้าถุงซะก่อน
มึงสิดิ้นหาสิแตกมึงบ่
เข้าถุงนี่มันถึงรุดมือนี่
มึงสิกิน
เออเอาไปเห็นเอาฟอย
มึงกินเขาไปหาสิแตก้มึงบ่หลาย
โอ ยบักใหญ่นึงพี่น้องนี่
แม่
เห็นแม่นรถฟอยมาอยู่บ่นั่น
เฮ็ดบ่เป็นแหม บ่เคยเฮ็ดมาก่อน
นั่นนี่เอาเขาเอาเข้าถุงมานี่
เดี๋ยวละ
ชำนาญบ่
เอ้ย
บ่ชำนาญก็เบิ่งเอา
สุดยอดเลย
เฮ้ยกำกำไว้
เอ้ยโซ่เนี่ยท่านกะโซ่เนี่ย ส่วน ไปยามกันต่อครับ ไปเอากบ เอากบไปให้น้าฟอยพี่นี่ยามไปทางนี้ เห็นแล้วกำลังเหลือมไทยแล้ว
เจอแล้วครับอืม
เห็นแล้วบ่นี่เห็นแล้วบ่นี่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่นี่
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วบ่นี่นั่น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 
ปิว
เห็นบ่นั่น
อย่างว่าคือปวดตีน
ปลาคอได้ครับ อหย่างปะปวดปวดตีนเลย
โอ้ หมดแล้วเนาะ
ห่วยเป็นตะลุดบ่เนาะ เข้าถุงเข้าถุง
จับมัน
ห่วย
ยกเวทมาก่อน
ใจเย็น
โอ้ เดี๋ยว
พุ่น
มันกระติบบ่
พุ่นก็ติด
โอเคเลย เดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวโชว์กันโชว์กันอู้โชว์โชว์เรากัน
เออ นี่ครับพี่น้อง
ครับโอ้โห
พี่น้องเบิ้งพี่น้อง
นี่ล่ะ ของไงครับผม
เบ็ดลาซาด้าเนี่ยครับพี่น้อง
เดี๋ยว เออ
เอาใส่ก่อนนั้นสิรุด
เอาโอเคโอเค โอ้โหคุ้มค่าแล้วห้องมัน เอาผ่านเจ เก็บพระแผนกเก็บ
ถุงกระเดี่ยวขาดอยู่บ่นี่
<laughs> บ่รู้ค่ะ นี่เป็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังบ่กินเลย
นั่นน่ะเต้นขยะขยะอยู่นั่นน่ะ
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยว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  ใช่แหละ
นี่เห็นอยู่บ่นี่
ก็เป็นหัวโตกบ
พี่ครับพี่
เออเอากล้าเบา
โอ้
มึงคือดิ่นดีได้มึงแค่
อือ
เออ
แต่ขอเดี๋ยวเอาอยู่ด้วยนั่งบ่
เอามา
ฮะ
เอามา
ผู้ใด
ไปแผ่นฟอย
ไป ไปบ่ โอ้โมเมนต์หมายถึงคนไง
บ่มีบ่มี
ไฟยังเป็นสูงฟังเฮาเห็นป่ะ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาใส่ถุง
อ่าเห็นป่ะอยู่ในขอบซ้าน่ะขอบซ้าน่ะ
ทางที่ของเจ้า แต่ว่าฝ่าเรียนมาก็บอกว่า
อยู่ไสเดี๋ยวนี้ อืมเห็นป่ะน่ะโอ้ มานี่แล้วมานี่แล้วนั่นน่ะ หุ่นเอาเร็วถือถือถือ
เจ็บไปแล้วครับพี่น้อง
มึงกระทายมันเห็นปะทายจับจับสองมือจับสอง
เห็นอยู่บ่ครับพี่น้อง
โอ้
หูใหญ่เถอะเด้
โอ้
ถือดิ
โอ้เด็ดฮักเด็ดฮัก โอ้ย
เอาทายมันเห็นเปล่า
ถือ
โอ้
เห็นบ่ครับนี่
ย เด็ดฮักเลยครับ
ไม่นักเลยเห็นบ่ครับพี่น้อง
ไหน
พี่
สิรู้ โอ้ ตีนโป๊แล้วแม่
สองโตแล้วนะครับ
เด็ดฮักเลยทุกคน
หมานหมาน
อืม
อืม โอ้ยหลุด อืม หลุดซะเนาะ เอา เดี๋ยวขอหยาดปลดก่อนพี่น้อง โอ้ได้รุ่นเลยพี่น้องล้างนี่ นี่ครับ หลุดหรือบ่เนาะยังอยู่บ่เนาะ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่ครับอยู่ โอ้ นี่แหละครับ โอเคนะครับผม สวัสดียามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ผมมาตั้งแต่ ตีห้าเนาะพี่น้องกะว่าจะมา มากูเบ็ดนะครับ ที่นี่ฝนนำลงมาครับตั้งแต่ตีห้า ตอนนี้เจ็ดโมงครับพี่น้อง รอบเช้านี่เอ้า กระตุกอยู่ครับกระตุกอยู่ อ่ายังปลาข้อหน่อยป่ะครับนี่ โอ้โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นมามือได้โอ้ ปลาปลาดุกตัวครับปลาดุกปลาดุก นี่ครับ โอ้ใส่งามๆเลย ใส่กำลัง พอดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคครับผม ทริปเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับปลาคอโอ้ยปลาคอใหญ่ผมว่าแม่นเด็กสิบเอ็ด กับปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมานอยู่ครับหมานอยู่ นี่นะครับกับกบใหญ่ตัวหนึ่ง โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานรอบเมื่อคืนนี่ครับ พอดี น้าฝอยเพิ่นไปยามรอบที่สองเนาะพี่น้องเนาะหมานรอบสองครับพี่น้อง หมานรอบสองครับพอดี <laughs> รอบแรกผมยามแล้วผมกลับก่อนเนาะเอ้ยบ่ได้ ช็อตใหม่พี่น้องเบิ่งครับแต่ว่านี่ครับผลงานเมื่อคืน กับมื้อเช้าเนาะ มื้อเช้านี่ก็ฝนตก ก็บ่ได้เอากล้องไปอีกครับ ไปยามซื่อๆเนาะไปเก็บไปซื่อๆก็ได้มาอีก อีกสามตัวนะครับเนาะนี่ครับผมผลงาน ของทริปนี้ครับ รวมทั้งเบ็ดปลาเบ็ดกบเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมติดตามนะครับเด้อ นะครับกบนาเฮาครับ กำลังใหญ่เลยกบนารุ่นเฮานี่ ได้ลุ้นได้ตื่นเต้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะปลาคอ คอใหญ่สองตัว ปลาคอใส่กลางๆอีก นะครับสองตัวครับ ปลาดุก อีกสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเอาบรรยากาศเช้านี้ก็ ถ้าจะตกอีกก็ครับเนี่ยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ ครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อทุกการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจังมาพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะในบรรยากาศหากินหาอยู่ ของอีสานบ้านเฮา นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะให้พี่น้องได้ รับชมคลิปก่อน ก่อนหมู่นะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็ สวัสดีครับผม